โอ้โห โอ้ยอย่าลืมนะครับวันที่ 29 นี้แล้วนะครับ และก็วันนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราจะได้รับชมภาพยนตร์นะครับพร้อมๆกันนะครับในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับนะ ชั้น 6 นะครับโรงที่ 4 ครับ เอาละเดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดคุยกันรออีกนะครับนะฮะ มาแล้วโอ้ ขออนุญาตทีมงานรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโอเคครับขึ้นฝั่งนู้นน่าจะโอเคกว่านะฮะ ครับเรียนเชิญครับ โอ้ มาแล้วนะฮะโอ้ นี่ก็คือครับนะฮะ นี่ก็คือนะครับทั้งหมดเลยรวมถึงผู้กำกับ โอ้ เอาตรงนะเพิ่งเห็นผู้กำกับนะครับนะฮะได้รับบทอะไรนะครับแล้วก็แนะนำตัวด้วยนะครับรวมถึงนะครับบทนั้นเนี่ยขอปิดท้ายด้วยการที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมีการเตรียมตัวอะไรเยอะไหมนะฮะอ่ะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี จากด้านนู้นก่อนไหมด้านหลังก่อนไหมด้านหลังก่อนดีกว่าด้านหลังก่อนด้านหลังก่อน เริ่มจากน้องดรีมก่อนไหมโอเคนะอ้าวขอเสียงหน่อยใครเชียร์น้องดรีมมาเร็ว อ่ะ พี่ถามใหม่นะ รับแนะนำตัวแล้วก็เรารับบทอะไรในเรื่องนะครับแล้วก็นะครับนะเรามีการทำการบ้านยังไงบ้างนะโอเคนะใครไม่เข้าใจถามพี่ได้ตลอดเลยนะฮะโอเคมาฟังคนแรกเลยครับด้านนู้นเลยครับเชิญครับ น้องดรีมใช่ครับใช่ครับน้องดรีมโทษที
ณัฐพัฒนาการนะครับผมรับบทจอร์จครับ
เป็นไงบ้างจอร์จในเรื่องเป็นยังไงครับกับ
ก็ในเรื่องก็เท่นะครับเท่ดี เป็นคนพูดมากในเรื่องเป็นคนพูดมากครับ
<laughs> แล้วตัวจริงอะฮะ
พูดมากเหมือนในเรื่องเลยครับ
โอ้โห
เป๊ะ
เป๊ะเลยนะเป๊ะเลยแล้วได้ทำแสดงว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำการบ้านอะไรเยอะ
เป๊ะครับ ก็มีทำบ้างครับผมเพราะว่าเราก็ต้องรับส่งกับนักแสดงคนอื่นด้วยเราเล่นของเราคนเดียวไม่ได้
อ๋อ เอาปรบมือหน่อยน้องดีมปรบมือหน่อย ขอฟังบ้าง มาครับนะยังไง ใครก่อนก็ได้ใครก่อนก็ได้เรากลับมาเลยครับ
สวัสดีค่ะดีมนะคะ
ดรีมดรีมดรีม
นันนิชาเหลืองรันคุณค่ะ รับบทเป็นเจนนี่ค่ะ เจนนี่ก็คือเป็น
น้องดีมลุกน้องดีมยืนขึ้นก็ได้นะข้างหลังไม่เห็นโอเคโอเคตรงนี้อย่างนี้โอเคโอเคยังไงนะครับน้องดีมครับ
มองไม่เห็น ขออยู่ด้วย เจนนี่นะคะรับบทเป็นเจนนี่
ออนเจนี่
ก็คือในเรื่องจะเป็นคนสวย เพราะเราเป็นคนสวยที่สุดใน
นี่ไง
แก๊งเรา
ฉันชอบตรงนี้
มันเห็นกันอยู่เห็นกัน แก๊งเราสวยที่สุดก็คือเจนนี่เนี่ยจะเป็นคนที่ปากร้ายพูดตรงคือแต่จริงๆอะเรารักเพื่อน แต่เพื่อนรักเราไหมอ่ะก็ต้องถาม
เออนะน่ารักน่ารักโอเคครับนะอ่ะคนต่อไปเลย
ขอส่งไม้ต่อให้เพื่อนสนิท
อ่ะ
สวัสดีครับบลอสซัมทองทองกล่อมกมลค่ะ
เลิศ
รับบทเป็นโจค่ะ ก็เจนนี่เขาเปิดมาแล้ว
เออ
ว่าแก๊งเรามันสวยหนูขอเป็นเซ็กซี่กันแล้วกัน
สวย เออ อ่า
ไม่อยากจะชนกันโอเคไหม
เออ
คือบทความท้าทายของหนูอะเอาจริงๆคือตัวจริง
ครับผม
ๆ มันค่อนข้างเป็นตัวบลอสซัมแต่ว่าสิ่งที่ยากไปกว่านั้นคือมันคือเรื่องของการแสดงเพราะว่านี่เป็นเรื่องหนังเรื่องแรกของบลอสซัมใช่ค่ะแต่ก็มีพี่ๆทุกคนนะคะ
อือฮึ โอเค
ช่วยๆกันแล้วก็ทำให้มันออกมาดี
อืมโอเคครับปรบมือหน่อย คนต่อไปเลยน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรจุติมาสารานียคุณนะคะรับบทเป็นซูซี่ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างในเรื่องเป็นยังไงบ้างฮะ
ในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนของสองคนนี้เลย ก็ เพื่อนอะไรนะเซ็กซี่
สวยอ่ะเซ็กซี่แล้วเราอ่ะ
สวย ขอเป็นเท่แล้วกันค่ะ
เออโอ้
โอเค แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของหนูด้วยค่ะ ก็เลยอาจจะมีความตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โอเคเลยนะครับพี่ขออนุญาตยืนนะครับเพราะว่าพี่ผมไม่เห็นนะโอเคคนต่อไปเลยครับ
ครับชื่อเมืองไทยจิโรนิรันดรครับ ชื่อเป๊ก
โอ้
รับบทชื่อเฟิร์สครับ
เฟิร์สในเรื่องเป็นไงบ้าง
เฟิร์สในเรื่องก็ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับ
เออตัวจริงเรานิ่งไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยนิ่งมั้งครับ
อ๋อ <laughs> แต่พี่ดูอย่างนี้ก็
ไม่แน่ใจ
เหมือนนิ่งๆอยู่นะเราบางที
อ๋อจริงๆก็นิ่งจริงๆก็นิ่ง
เนาะเนาะเรายากไหมยากไหม
จริงๆก็ยากครับเพราะว่า นิ่งในชีวิตจริงกับนิ่งตอนที่ต้องแสดงไม่เหมือนกัน
อืมโอเคครับขอบคุณมากนะฮะมาถึงคนต่อไปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ นางสาวพิมพ์สัจจีชัยศักดิ์ค่ะ รับบทเป็นเกตค่ะ แล้วก็เล่นเป็นน้องสาวของแอล ก็คือเล่นเป็นน้องสาวพี่ MookWorranit ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ในเรื่องนะคะก็จะเป็นคนซนๆหน่อย ซึ่งตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยนะคะทุกคน
อืม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่จริงค่ะ
เฮ้ยทำไมทุกคนแบบ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย ตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยมากค่ะทุกคนเชื่อ
บอสซัมว่าไงบอสซัม
อย่าไปเชื่อค่ะ เห็นทรงนี้คือแบบ แสบทุกคน
เออ
ไม่จริงค่ะทุกคนไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงนะเออมาคนต่อไปดีกว่ามาแล้วครับ เด้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยมายังไงเราแนะนำตัวก่อนนะ
สวัสดีทุกคนนะครับกันนภัทร ณ ระนองนะครับรับบทเป็น X ครับผม
เอ็กซ์เป็นไงบ้างเอ็กซ์แตกต่างกับเราในชีวิตจริงไหม
ก็ อาจจะไม่ชินนะครับผมพอดีตัวจริงไม่เหมือนในหนังนะครับผมก็
เอ้ยทำไมwonderframe โพดังมากเลยนะเธอ
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง คือ
ในหนังจะเป็นคนร้ายๆไงใช่ตัวจริงผมไม่ได้
อ๋อตัวจริงเหรอครับ
ตัวจริงผมไม่ได้ร้าย
ยิ่งกว่า
เฮ้ยเอ๊ะยังไงวะเหมือนมาฆ่ากันเลยนะเนี่ย
ตัวจริงผมไม่ได้ร้ายขนาดนั้นถามทุกคนได้ครับผมก็เป็น นานๆจะมารับบทร้ายสักทีหนึ่งก็ให้กำลังใจ X ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นคนร้ายที่น่ารักนะพวกแกว่าไหม เออนะ โอ้โห ด้านหลังไปแล้วโอ้โหแฟนคลับอยู่ด้านข้างนี่เองร้ายไหมเขาร้ายไหม ร้ายรักไหม รักนะโอเคเอามาถึงด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะฮะเริ่มจากใครดีอ่ะด้านนี้ดีกว่าด้านนี้หน่อยอ่ะขอไมค์ด้านนี้มานิดนึงโอเคครับอ่ะมาสองไมค์เลยคราวนี้
สวัสดีครับผม First_Chalongrat นะครับ
ที่นั่งใกล้ๆเฟิร์ส ทำไมมันหล่ออย่างนี้วะ โอ้
ขอบคุณครับ
อ่ะน้องเฟิร์สเป็นไงบ้างในหนังของเรา
ครับก็ในเรื่องรับบทเป็นเซียวครับ
ครับผม
ครับเซียวก็เท่าที่ทุกคนเห็นใน teaser ก็จะเป็น เด็กเนิร์ดแล้วกัน สุภาพเรียบร้อย
เออ
แบบว่าเป็นคนที่คิดในสมองแบบว่าเขาเรียกว่าเขาจะสื่อสารออกมาทางร่างกาย
ครับผม อ๋อ
อะไรอย่างนี้อยากจะบอกว่าจริงๆตัวละครเซียวเนี่ยก็มีความสำคัญในเรื่อง
ครับผม
เหมือนกันแต่ว่าจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยไปรอดูมากกว่า
อืม
ใช่
แล้วกับชีวิตจริงของเราล่ะแตกต่างกันเยอะไหม
ครับ จริงๆเฟิร์สเป็นคนพูดเยอะนะจริงๆใช่
แต่ในเรื่องเราเป็นเนิร์ดใช่ไหมเราก็เลยไม่พูดไม่เยอะอย่างนี้เหรอ
คือจริงๆผมก็เขาเรียกว่า ผมอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าผมค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวเซียว
ครับผม
ค่อนข้างเยอะด้วยความที่เขาเป็นคนที่ มีเป็นคนชอบเรียนหนังสือเป็นคนเนิร์ดกับเรื่องของเทคโนโลยีเลย
อืม อ่า
ใช่ ฉะนั้นก็เอาจริงๆค่อนข้างแตกต่างจริงๆผมไม่อยากพูดเยอะเพราะพูดเยอะเดี๋ยวเหมือนจะ spoil
<laughs> เออใช่เราจะไปดูกันนะ โอเค
เมื่อกี้พี่กันก็คือสะกิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยอย่าพูดเยอะนะ
อย่าเยอะ เออ
เดี๋ยว spoil แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่าแบบจ้องจ้องไว้อยู่ว่าจะ spoil ไหม
เอาฉันมานั่งข้างเฟิร์สกับออกัสนี่ฉันเหมือนฉันตายทั้งเป็นเลยอ่ะออกัสครับมายังไงบ้างของเราแนะนำตัวแล้วก็บอกบทหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผม Augustvachiravit นะครับ รับบทเป็น
ต้องรอกรี๊ดก่อนรอกรี๊ดก่อน
อ๋อรับบทเป็นลุคครับผมรับบทเป็นลุค
อ๋อ ยังไงในบทเป็นเฮ้ย
ครับเป็นหนุ่มนักกีฬาที่มีความแข็งแรงแล้วก็
อืม
มีความเป็นผู้นำ ครับแล้วก็ไหวพริบดี
ครับผม
ใช่ครับก็ไหวพริบดีช่วยเหลือคนอื่นได้
อืม
ครับแล้วสิ่งที่ท้าทายสำหรับกันเนี่ย คือในเรื่องครับถึงจะกลัวตกใจหรือว่าเกิดเหตุการณ์เสี่ยงตายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังต้องมีความเท่มีความหล่ออยู่
ครับผม อืม
แต่ถ้าตัวจริง
ตัวจริงเล่นกีฬาไหมพี่อยากรู้
ผมเป็นนักกีฬาเหมือนกันคือ
อ๋อ
character คล้ายๆผม
ครับผม
เป็นนักกีฬาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แค่เขาจะมีมันต้องมีความเป็นผู้นำสูงเนาะ
อืม ครับผม
เกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเขาจะนิ่งเอาไว้เขาจะนิ่งได้
อืม
มีความเป็นผู้นำแต่ตัวผมเนี่ยถ้าผมเจออะไรแบบ
อืม แบบนั้น
อะไรตกใจนี่ก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ อ๋อ ของพี่ ว้ายอย่างนี้นะพี่อ่ะพี่คนละอย่างเลยนะกับเราอ่ะ
ว้า ใช่จริงๆผมเป็นคนขี้ตกใจแต่ในเรื่องเราต้องคีปเอาไว้
อ๋อฮะ ครับผม
เพราะว่าเราแบบโอเคเป็นผู้นำเราเป็นพระเอกนะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับผม
เป็นผู้นำนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในโรงภาพยนตร์นะอ่ะน้องวีวีบ้างคนสวยของเรา ขอเสียงมา น่ารักเชียว
สวัสดีค่ะหนูชื่อวีวีค่ะรับบทเป็นลินค่ะเป็นหัวหน้าห้อง
ครับ อ๋อ
แล้วก็เป็นคนเงียบด้วยไม่พูดเยอะพูดน้อยมาก
พูดน้อยมากแล้วตัวจริงของน้องวีวีล่ะครับ
เหมือนกันมากเลยค่ะวีก็พูดน้อยมาก
เอาเหรอ โอเคนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะ ไปเริ่มด้านนู้นบ้างโอเค น้องไบรท์ครับ น้องไบรท์มาขอเสียงมา โอ้ โอ้ ยังไง กินให้เต็มที่เอากินมา โอเคมาถึงบทบาทของเราบ้างดีกว่าน้องไบรท์
ครับผมไบร์ทนะครับก็รับบทเป็นเบนนะครับ
ครับผม
เบนก็จะเป็นคนค่อนข้างนิ่งเงียบแต่ว่าจะเป็นคนแบบสังเกตการณ์อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นนิ่งเงียบเหมือนกันเหมือนกับคล้ายๆเซียวแต่ว่าจะเป็นคนละ
ครับผม
way กันอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นเพื่อนกับตัวแอลหรือว่ามุกครับ
ครับผมถ้างั้นมาถึงน้องมุกกันบ้าง
ค่ะ โอ้โห หน้ามาเต็มไปหมดเลยนะ
<laughs>
ค่ะก็มุกรับบทเป็นแอลนะคะแอลเนี่ยเขาจะพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ยินเสียงมุกพูดเลยทั้งเรื่องนะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะสื่อสารโดยการใช้ภาษามือซึ่งก็จะมีแค่น้องสาวของเรากับเบนที่จะ
อืม
เหมือนเข้าใจที่เราสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะต้องไปเวิร์กช็อปการ
โหถ้างั้น
ทำภาษามืออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงคนที่ต้องแปลออกก็ต้องไปเวิร์กช็อปด้วย
อ๋อ โอ้ยากไหมยากไหมยากไหมตอนที่หนูไปเวิร์กช็อป
ยากค่ะเพราะว่ายากมากยากไหมไหม
เออ
ยากไว้เรียนแค่บางคำยังยากเลยครับ
อ๋อ
คือเหมือนเราต้องพูดเราต้องทำท่าให้มัน smooth เหมือนว่าแบบเราใช้มันมานานแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่ยากต้องแบบซ้อมนาน
อืมอืม อืม อ๋ออ้าวมาถึงอีกหนึ่งคนครับนะคนสวยของเรา wonderframe เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะwonderframe ค่ะ
กรี๊ดกร๊าดมาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เออ ยังไงในเรื่องเรา
รับบทมีย่าค่ะ
อืม
เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนคล่องตัว เป็นคนเอาตัวรอดเก่งมาก ซึ่งแตกต่างจากหนูโดยสิ้นเชิง
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าหนูคิดว่าถ้าหนูอยู่ในเกมจริงๆ หนูคงตายตั้งแต่เกมแรกแล้วค่ะ
จริงเหรอ เอออ๋อแล้วเรายากไหมเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ยากนะคะ มันด้วยความที่เราเป็นนักร้องเนาะแล้วแบบใน
อืม
part ของการแสดงเราก็ใหม่มากๆก็ทำการบ้านเยอะแล้วก็เราก็พวกเราทุกคนก็เวิร์กช็อปกันประมาณ10
อืมอืม
กว่าครั้งเลยค่ะ
โอ้โห
หนักหน่วงอยู่
หนักหน่วงนะเดี๋ยวผู้กำกับผมพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะถามแบบรัวๆเลยนะฮะโอเค มาย้อนมาที่น้องวีวีสักครั้งหนึ่ง ถามหน่อยมาทำงานกับนะฮะทีมงานไทยนะครับนะภาษาก็ต้องเป็นภาษาไทยหมดเลยอะไรต่างๆนานานี้ยากไหมเรื่องของการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับน้องเบบี้ครับ
ก็แบบต้องเรียนภาษาไทย2 เดือนก่อนถ่ายหนังนี้ก็ยากนิดหน่อยแต่ว่าสนุกมากเลยค่ะเพราะว่า แบบรู้สึกดีใจและภูมิใจแบบที่ได้แสดงหนังเรื่องนี้กับพี่ๆทุกคนค่ะแล้วพี่ๆทุกคนน่ารักมากไม่ยากเลย
น้องบี้2 เดือนน้องบี้ได้ขนาดนี้เหรอ
พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งค่ะขอโทษมากเลยนะคะ
เก่งไหมเก่งไหม เก่งเนาะน้องบี้เก่งเอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เลิศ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 ฉันก็ข้ามแกไปอีกแล้ว wonderframe ปกตินี่เราไปทำงานด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
เราก็แบบว่าจะแบบได้ยินน้องร้องเพลงอะไรต่างๆนานาแต่เธอไม่เคยบอกฉันเลยว่าเธอมีอีกอย่างที่เธอทำใน ภาพยนตร์เรื่องนี้
เป็นผู้จัดด้วยค่ะ
เป็นผู้จัดด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดหน่อยหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงมาเป็นผู้จัดแล้วมันเป็นไปได้ไง
ก็เริ่มจากทำบริษัท production
ครับ
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ ไม่รู้จับพลัดจับผลูมาเป็นผู้จัด แต่ว่าจะบอกว่าการทำงานเบื้องหลังนะคะ ยากมาก
ครับ
สุดๆหนูรู้สึกว่าการทำงานเบื้องหลังทำให้หนูเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเป็นคนที่มีนิสัยดีขึ้น
อ๋อ
เพราะการอยู่ข้างหน้าบางทีเราไม่ได้รู้ว่าความซับซ้อนของกว่าหนังจะออกมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งหรือว่ากว่าผลงานจะออกมามันผ่านอะไรมาบ้าง แต่เราอยู่ข้างหลังแล้วเราเห็นทุกอย่างเราก็เลยรู้สึกโอ้มันยากมากจริงๆมันก็เลยทำให้หนูเป็นคนที่ รู้สึกตัวเองมีประโยชน์มาก
เอาเหรอ เฮ้ยแต่มันยากไหมอ่ะสำหรับการมาทำครั้งแรก
ยากมากค่ะ ก็จริงๆต้องขอบคุณ MP ขอบคุณเมเจอร์ขอบคุณ partner ทุกคนที่ช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นค่ะขอบคุณมากๆ
โอเคโอเคโอเคเลยนะฮะนี่ก็คือครับนักแสดงทั้งหมดเลยครับนะฮะปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้มาถึงผู้กำกับกันบ้างนะครับ ว้าวนะฮะผู้กำกับก็คุณวิลเลียมครับผมจะถามอย่างนี้ครับว่าไอเดียหนังเรื่องนี้นะครับนะมันเกิดขึ้นจากไอเดียยังไงครับ
จริงๆมัน ไอเดียของหนัง Exit ครับมันเป็นการที่เราอยากจะเอา กลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มของวัยรุ่นมารวมตัวกันแล้วก็จริงเราก็ได้
ครับ
inspire จากหนังต่างประเทศหลายๆเรื่อง เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้เราก็อยากจะดูว่าถ้านักแสดงกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นมาอยู่ในสวนสนุก
ครับ
carnival
ครับ
มันจะเอาตัวรอดยังไงกันได้บ้าง
มันก็คือเป็นไอเดียของเราเลย
ใช่
เลยอ่ะแล้วมองการมองนักแสดงอะครับนะที่คุณเลือกมาในนักแสดงคนนี้นะมีแนวการเลือกหรือยังไงบ้างยังไงบ้าง
คือ ตอนเริ่มครับเราเริ่มด้วยการที่เราจะสเก็ตขึ้นมา
ครับ
นักแสดงหลายนิสัย
ครับ
ที่เราจะเริ่มร่วมแก๊งสร้าง
ครับผม
มาเราก็ต้องหาคนที่นิสัยดีนิสัยไม่ดีนิสัยแบบกลางบ้าง
อันนี้คือยังไง
นิสัยดีใช่ไหม
นิสัยดี
มากมากดีมาก
เออ
ก็
อย่างน้องเฟิร์สนี่นิสัยดีไหมคะ
น้องเฟิร์สนิสัยดีไหมน้องเฟิร์ส
ดีสุดๆเลยครับสุดๆเลย
เอ๊ะทำไมเขายังไงอ่ะเฟิร์สยังไงเราอ่ะอ๋อ
เฟิร์สน่ารักเฟิร์สน่ารัก
เฟิร์สไหว้ไว้ก่อนเฟิร์สเราเขาก็คือแบบหาบุคลิกต่างๆกันไป
ใช่ใช่ครับแล้วก็จริงๆหลังจากนั้นเราก็มีการมาเปิดพวก casting แล้วก็โอ้
ครับ
cast เป็น หลายเดือนมากครับเราจะได้เจอนักแสดงทุกคนตรงนี้แล้วก็จริงๆมันก็
ครับ
casting ของเราเราก็จะมีพวกเวิร์กช็อป
ครับ
ต่างๆให้เขามาเล่นด้วยกันแล้วก็ในที่สุดผมรู้สึกว่านักแสดงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นตัวนักแสดงของเขาอะได้ดีที่สุดก็เลยเลือกเขาออกมา
ก็เลยได้มาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ไอเดียก็ผ่านไปแล้วนะครับนักแสดงก็เลือกไปแล้วนะครับนะขอถามอีกสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับเรื่องของนะครับซีนไหนฉากไหนที่เราคิดว่ามันแบบเฮ้ยมันแบบยากหรือประทับใจเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะพอ spoil ได้สักนิดหนึ่งไหมฮะก่อนที่เราจะไปดูกัน
ได้ครับก็ จริงๆซีนที่ผมน่าจะประทับใจที่สุดมันจะเป็น อยู่ช่วงกลางๆเรื่อง
ครับผม
จะมีซีนที่ spoil นิดนึงก็คือกินข้าว
ครับ
กินให้มันเยอะที่สุด ให้ทันกับเวลาผมรู้สึกว่าซีนนี้มันจะเป็นซีนที่ ท้าทายมากกับการถ่ายเพราะว่า เวลาถ่ายมันไม่ได้ในหนังมันดูแป๊บเดียวแต่ตอนถ่ายบางทีมันถ่ายเป็นหลายชั่วโมง หลายชั่วโมงหลายชั่วโมงแล้วก็นักแสดงทุกคนจะต้องกินกินไม่หยุดกินอีกกินอีกแล้วก็มันเป็นสิ่งที่พอมันถึงชั่วโมงที่9หรือ10 อาหารก็เริ่มเหม็นแล้ว
ครับ
อาหารก็เริ่มหมดอายุแล้ว ก็ทุกคนก็ยังต้องเต็มที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจสุด
โอเคเลยฮะอ่ะมาฝั่งไหนก่อนอีกดีนะ คราวนี้จะให้พูดถึงซีนประทับใจของทุกคนนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจาก ด้านไหนดีน้องไบรท์ก่อนแล้วกันน้องไบรท์ครับ ไบรท์ครับ
จริงๆแล้วแบบประทับใจหลายๆซีนมากเลยครับแต่ว่าจริงๆจะมีซีนถ้าเรามันก็ spoil
นิดเดียวนิดเดียว
เป็นซีนที่ เราเดินไปเห็น เหมือนเป็นคลิปที่เรากับตัวแอลเนี่ยถ่ายกันไปตอนเด็กอะไรประมาณนั้น
ก็เป็นซีนนี้แล้วกันนะ
ใช่ครับประมาณนั้น
เราพูดเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
อยากให้ทุกคนไปดูฮะอ่ะน้องมุกบ้างน้องมุกบ้าง
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างแอลกับเบนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนซับซ้อนเพราะเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทกันในตอนเด็กๆแต่ก็มีเหตุที่ทำให้เราต่างคนต่างไม่คุยกัน แล้วก็ไม่คุยกันแล้วไม่เข้าใจกันไปเรื่อยๆค่ะจนพอมันได้มาแบบเสี่ยงเสี่ยงตายจริงๆอ่ะเราก็จะแบบลดทิฐิบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าไปดูค่ะซึ่งสิ่งที่มุกชอบอ่ะก็มักจะเป็นซีนกับ ไบร์ทหรือกับ เกรซ น้องพิมพ์ที่เล่นเป็นเกรซค่ะก็มักจะเป็นแบบซีนพวกที่เป็นซีนความสัมพันธ์พวกนี้ค่ะ
ครับ ครับผมโอเคมาน้องมี่บ้างดีกว่าครับ
ซีน ยิงปืน
อ๋อยิงปืนยิงปืน
ยิงปืนกับพี่มียาพี่มียา
นะครับผม
เพราะว่า หนูไม่เคยไป carnival เลยค่ะแบบก็ได้
อ๋อ
ยิงปืนครั้งแรกสนุกสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ สนุกมาก
โอเค
ชอบมาก
<laughs> อ๋อโอเคครับอ่ะมาด้านนี้ต่อเลยออกัสครับ
ซีนที่ก็ชอบนะครับ จริงๆมีหลายซีนเลยแต่ว่า
เออ
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เป็น ซีนแรกๆเลยครับกำลังเดินเข้าโรงเรียน
อือหือ
แล้วมันเป็นการถ่ายทำที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนอ่ะมันเป็น long take แล้วมันเป็นการถ่ายทำเหมือนอยู่ เหมือนเป็นซีรีส์ฝรั่งต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับผม
ซึ่งผมทำงานมา10 ปีเนาะหลายเรื่องแล้วไม่เคยเจอการถ่ายแบบนี้
เออเออ อืม
ซึ่งผมไปดูพอถ่ายเสร็จผมไปดูที่มอนิเตอร์ผมรู้สึกว่ามันเหมือนซีรีส์ฝรั่ง
ครับผม
ใช่ แล้วมันเป็น long take ด้วย
เราพอก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดเรื่องก่อน
เฮ้ยผมขอโทษ ครับ
เราจะเอาแบบนิดๆแค่บอกว่าซีนนั้นแล้วเดี๋ยวไปดู
โอเคครับผม
นะซีนนั้นเนาะเดินเข้าโรงเรียนนะด้านนี้บ้างของน้องบ้างเอาแบบนิดเดียวดีมากครับนะฮะจบยังเหรอฮะ
ขอบคุณครับ จริงๆพูดแล้วเหมือนมัน spoil น้องแล้วไม่เหลือให้คนข้างหลังด้วยเอาจริงๆชอบทุกซีน
เฮ้ยยังไงเหรอ
คือจริงๆผมก็ชอบทุกๆซีนนะครับ
เออดีมาก
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวเราเนาะมันถ่ายตอนกลางคืน
อ๋อ
อะไรมันยิ่งใหญ่ไปหมดเลย
เออ
แสงสีอะไรมันแบบมันสุดยอดมาก
เต็มเหนียวใช่ไหม
ใช่คิดว่ายังไงตัดออกมาแล้วมันแบบมันต้องดีมากๆแน่ๆ
โอเคอ่ะด้านหลังมีใครชอบซีนไหนมาเอาเลย
อ๋อครับ
ยืนเลยลูกยืนเลยลูก
อยู่ข้างหลังพี่ ก็ถ้าของ X ผมชอบเป็นซีนอาจจะมีฉากที่ X ได้โชว์ใช้อาวุธใช้มีด Butterfly ครับผมใช่เขาจะมีของคู่ใจเขาเป็นมีด Butterfly อันหนึ่ง ใช่เพราะว่าจริงๆผมก็ควงไม่เป็นแล้วก็แบบว่าพอรู้ว่าพี่วิลเลียมอยากให้แบบควงได้จริงๆเพราะว่าจะถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็ต้องซ้อมแล้วแบบว่าคือถ้าซ้อมกับมีดปลอมบางทีน้ำหนักมันไม่ได้
ไม่ได้นะ
เพราะเราต้องเล่นแล้วเราก็ต้องห้ามมองด้วยเหมือนคนที่ควงมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ฝึกจนมือช้ำอยู่ครับผมแต่ออกมาแล้วสวยก็ดีใจมาก
อ่า โอเค เอาละคนต่อไป
ค่ะส่วนซีนที่ชอบของพิมนะคะ ก็จะเป็นซีนที่ใช้ภาษามือ เพราะว่าเวิร์กช็อปกันเยอะมากกับพี่มุก
อ๋อ
เออเออ
แล้วก็จะมีซีนที่แบบเข้ากันหลาย ๆ คนมันสนุกมากเลยค่ะเพราะอันนี้เป็นครั้งแรกของพิมการที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคนก็คือแบบถือว่า challenge มาก
อื
ค่ะ
มโอเคเลยครับคนต่อไปเลย
ก็ชอบทุกซีนที่มีความ chaos ครับ
ครับผม
แบบวิ่งวิ่งหนีหนีโอลหม่าน
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม เขาพูดน้อยจริงนะอ้าวมาถึงสาวเท่ของเราบ้าง
ซีนที่ได้อยู่ใน สวนสนุกอะค่ะว่าพี่ทีมงานจัดฉากกันสวยจริงๆ
ครับ สวยเนาะ เราเห็นเราว้าวเลยใช่ไหม
ว้าวเลยค่ะ
อ่ะวาซ่าบ้างวาซ่าบอกว่าหมดแล้วฉันหมดแล้ว
แล้วทุกคนเราไปเอาซีนไปหมดแล้วไหมอ๋อจะมีซีนหนึ่งเป็นซีนเล่นบาสเกตบอล
อ๋อ
ซึ่งหนู ทั้งเล็บเจลทั้งขนตา ทั้งรองเท้าส้นสูงไม่เคยเล่นบาสเกตบอลเลยก็ต้องไปฝึกมาเพื่อเล่นให้ได้เพราะพี่วิลเลียมเขาก็อยากให้บทมันออกมาแบบสมจริงที่สุด
ส่วนจะได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูในภาพยนตร์กัน โอเคมาต่อเลยครับ
ก็เป็นซีนที่เจนนี่ชอบจะเป็นซีนกินเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
มันมีความแบบเจนนี่อ่ะเป็นสวยใช่ไหม
ดี
แต่ซีนเนี้ยคือมันต้องกินเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องกินจริงๆแล้วก็คือมันโชว์ว่าแบบตัวเนี้ยตัว character เนี้ยรักเพื่อนยังไงก็ต้องไปดูกันค่ะชอบมากซีนนี้เพราะว่าถึงเราถ่ายกันนานมาก
อย่าพูดเยอะระวังเดี๋ยวมันแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าต้องไปดู
ต้องไปดูใช่ไหม
เพราะว่ามันมีความทั้งแบบน่ารักด้วย แล้วก็แบบเผ็ดด้วย ใช่ไม่อยากพูดเยอะ
ขนาดก็ไม่พูดเยอะแล้วเนี่ยโอเคคน สุดท้ายด้านนู้นเลย
ก็ชอบจริงๆผมตัวละครเราเนี่ยต้องอยู่กับพี่กัตตลอดเพราะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับผม
ชอบซีนหนึ่งที่เหมือนกับต้องแยกกันไปเล่นเกม
ครับ
ไปเล่นกันคนละเกมแล้วเราก็ให้สัญญากันว่าจะต้อง
หยุด
หยุดหยุดหยุด หยุดมีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับโอ้โห
แค่นั้นเลยนะ
ครับแค่นั้นเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
ขอบคุณครับ
โอ้ย
เราเปลี่ยนคำถามกันดีไหมคะ
เปลี่ยนคำถามแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพี่ก็อยากดูแล้วตอนนี้ถามคุณวิลเลียมหน่อย นะครับคือจริงๆเนี่ยมันมีนะครับนะฮะ เรียกว่าคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ย เอาไปเปรียบเทียบกับภาพยนตร์ของต่างประเทศนะฮะแต่นะครับในทางเดียวกันเนี่ยของเราเนี่ยต้นทุนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะเท่าเขาหรอกนะฮะอันเนี้ยคุณคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของความเห็นนี้ครับ
ก็จริงๆมันก็มีสิทธิ์ทุกคนก็มีสิทธิ์
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบอยู่แล้วด้วยที่โลกสมัยนี้มันมีพวกอย่างเช่น Netflix อะไรที่มันสามารถดูหนังทั่วโลกได้
ครับผม
ซึ่งคือจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาก็จะเอาหนังของเราไปเปรียบเทียบกับหนังต่างประเทศด้วยพล็อตเรื่องหลายๆอย่าง
ครับผม
ก็จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมก็ดีใจเพราะจริงๆมันก็เป็นเป้าหมายของผมที่เราอยากไปถึงจุดนั้นนะแล้วก็ ผมรู้สึกว่าด้วยหนัง Exit อันนี้มันอาจจะเป็น มันมีจุดที่มัน improve ได้อยู่แล้ว
ครับผม
เรื่องนี้แต่ผมรู้สึกว่าด้วยทีมงานทุกคนเขาเต็มที่กันมาก แล้วก็รวมถึง pre-production production รวมถึง post production เลยครับทุกคนเต็มที่อดหลับอดนอนเยอะมาก แล้วก็ในที่เราได้หนังที่กำลังจะดูนี้ออกมา เพราะฉะนั้นผมก็ ไม่ได้มีความคิดเห็น negative อะไรตรงนั้นผมก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ได้ทำตรงนี้ แล้วก็happy ที่หนังมันจบออกมาได้ สมบูรณ์แบบนี้ครับ
ปรบมือหน่อยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่นะครับดีมากๆเลยนะครับคำถามสุดท้ายแล้วกันน้องwonderframeครับ ขออนุญาตถามว่าทำไมหนังเรื่อง Exit ปิดเกมล่าต้องมาดูครับ
ก็ จริงๆขอบคุณทุกคนมากที่มาอยู่ตรงนี้วันนี้นะคะ นี่ก็คือ ในวัย 29 และ 30 ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เติบโตขึ้นนะคะ บริษัทของเราเป็นเหมือนจริงทำด้วยกันแล้วบริษัท
มือเลยครับ ตรงไหนยกมือก่อนเลยอ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวนะ ทุกคนครับกล้องนี้ก่อนนะครับ กล้องนี้ก่อนนะครับ กล้องนี้นะโอเคครับ เชิญเลยครับ มองกล้องเลยนะฮะ เอาละ โอเคนะครับ มองกล้องตรงกลางก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวตรงไหนอยากจะถ่ายยกมือนะฮะโอเคนะครับ ตรงกลางนะฮะเรียบร้อยนะครับตรงไหนอีกครับยกมือเลยครับ ฝั่งไหนครับฝั่งไหนไปผู้ที่มี ตั๋วภาพยนตร์นะครับ หรือบัตรครับนะฮะไปนะครับที่ชั้น6นะครับโรง4ครับเราจะฉาย2ทุ่มตรงหลังจากนั้นนะครับ เราจะมี Q&A นะครับกับนักแสดงและผู้กำกับนะครับ ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับนะ
ข้างหลังด้วยครับ
ขอบคุณมากๆครับ